สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ด้านหลัง terminal นะครับ terminal ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือ เราก็จะไปเดินเล่น terminal นิดนึงแล้วก็ วันนี้นะครับก็จะมานอนพักโรงแรมคือ <laughs> เรามาอยู่โคราชได้ระยะหนึ่งแล้วนะหลายวันแล้วแล้วก็ไปนอนแบบโรงแรมชิลๆสี่ร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างงี้นะวันนี้ก็เลยอยากนอนแบบสบายๆพักผ่อนกายาเราก็เลยจัดโรงแรมที่ Center Point Terminal นะครับเนี่ยโรงแรมอยู่เนี่ย คือเป็นโรงแรมติดกับห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชเลย อุ้ย บรรยากาศห้างอันนี้คือด้านหลังก็จะเป็นลานจอดรถนะ เนี่ย พี่สาวก็ ทำบริษัทแถวนู้นด้านนู้นแถวแถวเอ่อเดอะมอลล์นะครับ พี่สาวแล้วก็พี่สาวสองคนก็ทำงานอยู่ที่โคราชนะ ด้านหลังเขาก็จะมีที่พักอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน terminal เนาะแล้วก็ไปเดินเล่นไปหาอะไรกินนิดนึงก่อนที่จะไปเช็คอินเข้าโรงแรมของเรานะครับ ตอนเย็นตอนนี้ฝนตก โคราชฝนตกเกือบทุกวันเลย เดินเข้ามาก็เป็นโซนลอนดอน นี่ โอ้เกียรติห้านะเหมือนเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางขึ้นเครื่องเลย อุ๊ย พญานาค ตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ย ทำไมเขามีเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ เป็นแบบ มีวัด อู้ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะทุกคน ดู terminal ข้างบนนู้นก็เป็นพวกฮาร์เบอร์แลนด์มีเอ่อโรงภาพยนตร์ food court อะไรต่างๆนะครับอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเราไปด้านนี้เดี๋ยว ไปไปเช็คอินเข้าโรงแรมก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะ เอ่อ เอากระเป๋าไปเก็บก่อนหนักมากตอนนี้ วันนี้ก็ ยังไม่รู้เลยว่าโรงแรมเขาเขาเดินไปทางไหนน่าจะไปทางนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยเดินออกไปดู มันเป็นชื่อว่า Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ด อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวเรา ลองเดินดู หลังจากที่พามาเดิน เที่ยวที่ terminal ไปแล้วก่อนหน้านี้ อยากดูหนัง เดี๋ยว ไปเช็คอินเข้าที่พักแล้วก็เนี่ยก็น่าจะมากินข้าวมาดูหนัง ที่ terminal นี่แหละ คนไม่เยอะตอนนี้ประมาณหกโมงละ หกโมงเย็นนะครับ เช็คอิน โอ้ อันนี้ ธีม ลอนดอน นี่ อุ้ยด้านล่างมีงาน มีงานอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นงานอะไรเกี่ยวกับเด็กไม่รู้ terminal โคราช อ๋อ ด้านหน้าของเรานั่นคือเอ่อสะพานลอยของ terminal นะครับ แล้วก็มีบิ๊กซีนะ ถ้าสมมติเราอยู่ใน terminal เราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับเนี่ย เดินมาด้านในสุด มันก็จะมีเป็นโซนที่ให้เราเดินไปโรงแรมเนี่ยเขาเขียน Center Point มันจะเป็นชื่อโรงแรม Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คอินกัน แล้วก็เดี๋ยวเก็บกระเป๋าแล้วค่อยไปเดิน terminal ไปหาข้าวกิน อันนี้ก็ จะ รีวิวให้ดูแค่ บรรยากาศห้องนะครับ เพราะว่า terminal เราพาไปเดินมาแล้ว นี่เลย อุ้ยมีรถมา ต้องเดิน เดินตรงนี้ได้ไหม <laughs> โอ้จริงๆเขาให้เดินด้านในได้นะทุกคน แต่เราก็ไม่เดินเราก็มาเดินด้านนอกไง แล้วฝนก็ตกไง อย่างไง ถึงแล้วนี่ไง โรงแรมเซ็นเตอร์พอยท์ terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช ไปเดี๋ยวไปเช็คอินกัน ตอนนี้เราเข้ามาเช็คอินเรียบร้อยนะครับ เอ่อเนี่ยได้อยู่ชั้นประมาณชั้น สิบเจ็ด นี่เลยบรรยากาศของที่พักก็จะอยู่ข้างๆ อยู่ติดกับ terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอิน นี่สวยมากเห็นนะ ก็จะมีแบบที่นั่งพักผ่อนอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเห็นนะ อู้ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ไปชั้นสิบ อ๋อสิบเจ็ดนะครับ ไปชั้นสิบเจ็ดกันดีกว่า ตึ้งตึ้ง ขึ้นลิฟต์ เฮ้ยเดี๋ยวชวนพี่สาวมานอนด้วยดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวชวนพี่สาวมานอนเล่นด้วย นี่เลยทุกคนเรา ขึ้นไปชั้นสิบเจ็ดแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูในห้องกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราจองห้องมาอยู่ที่ประมาณเขาลดราคาก็ไม่เยอะหรอกนิดเดียว ที่จองมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคืน แล้วก็บวกค่าธรรมเนียมนู่นนั่นนี่ก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งคืน หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับ terminal นะ แล้วก็เดินทาง ไปขนส่งไปอะไรเงี้ย ง่ายๆ นี่เลย เดี๋ยวไปชั้นสิบเจ็ดกัน สิบเจ็ด นี่ นี่อยู่ฝั่งไหนนะ สิบเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองพอนี่ไง ศูนย์สองนี่ถึงแล้ว เดี๋ยว สิบเจ็ด เย้ถึงแล้วทุกคน ชึบ ไง โอ้ ห้องของเราในวันนี้อุ้ยเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนพี่สาวมานอนด้วยดีกว่าพี่สาวอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวให้พี่สาวนอนโรงแรม นี่ ตอนนี้เข้ามาในห้องเรียบร้อยนะครับนี่เป็นบรรยากาศของห้องดูกระเป๋าใหญ่มากนี่เลยห้องพักสวยมากอ่ะก่อนอื่นเราก็จะพามาแบบดูบรรยากาศกันนะอ่ะอย่างแรกคือพอเราเข้ามาอุ้ยนี่เขามีแบบเฮ้ยโรงแรมหลายโรงแรมไม่ค่อยมีนะอันนี้มีโรงแรมนี้มีเนี่ยนะ ตาแมวแผนผังอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นประตูแบบใช้คีย์การ์ดนะครับ ไฟ แล้วก็พอมาด้านนี้อ๋อมาเจอปุ๊บก็จะเจอเป็นแบบเป็นชั้น อืมชั้นแบบใส่ของต่างๆนานา อู้ อันนี้เป็นเซฟนะครับ ไฟฉายอะไรเงี้ยเนาะ เขาจะมี ไม้แขวนเสื้อหุ้ยไม้แขวนเสื้อมีให้ต้องหกอันเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบที่วางกระเป๋าอะไรเงี้ยนะห้อยเสื้อผ้า ตู้เย็นอยู่ด้านข้างไหนนะมีน้ำเปล่า น้ำเปล่าไหนดูสิ ก็จะเป็นแบบน้ำเปล่าของ แบรนด์เลยนะ เซ็นเตอร์พอยต์อุ้ยนี่มีอาหารสั่งอาหารได้ด้วย ก็อยู่ประมาณแบบ สองร้อยสี่ร้อย อ๋อตั้งแต่สองร้อยบาทถึงประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทเกือบเกือบห้าร้อยอะเนาะ เนี่ยมีอาหารแบบเยอะแยะเลย สั่งอาหารได้เนี่ย ด้านบนก็มีที่เก็บ ของต่างๆได้นะครับเอาแล้วก็อันนี้น้ำอีกสองขวดอยู่ข้างนอก นี่มี แบบที่ต้มน้ำรงน้ำร้อน อู้ด้านในเนี่ยเห็นไหม อุปกรณ์การแบบ ดื่มเครื่องดื่ม ต่างๆนานาพรุ่งนี้เราก็เนี่ยกินชาดื่มชาดื่มกาแฟอะไรเงี้ยก่อนที่จะเดินทาง ก็ในวันนี้เราไม่ได้จองอาหารเช้านะครับเพราะว่า เอ่อวันนี้คือซัน ว่าจะ พรุ่งนี้จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่แบบช่วงเก้าโมงสิบโมงอ่ะก็เลยคิดว่าแบบน่าจะตื่นไม่ทันกินข้าว <laughs> เนี่ยของแบบ มีรองเท้า slipper เนี่ยปลั๊กไฟเยอะอยู่นะนี่หนึ่งข้างบนหนึ่งข้าง ข้างล่างเฮ้ยมีน้ำให้ด้วยเหรอ อ๋อมีแบบว่า room service ด้วย น้ำก็ไม่แพง ก็เหมือนไปคาเฟ่อะ เอาเป็นของ Coffee World หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทน้ำปั่นครับ ร้อยเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยคือแบบก็ เนี่ยมี Coffee World ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท เต็มเลย เนี่ย room service พามาดู room service ก่อน อ๋อ ถ้าเครื่องดื่มร้อนหกสิบห้าเมนูเย็นแปดสิบห้า นมสดสี่สิบ soft drink ก็ประมาณสี่สิบห้า ยี่สิบอะไรแล้วแต่นะเนี่ย ของหวานก็มีบัวลอยน้ำขิงเจ็ดสิบเต้าหู้นมสดเจ็ดสิบผลไม้รวมเจ็ดสิบผลไม้ รวมไซส์ M ร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย มีหลายอย่าง โอ้มีสเต็ก เมนูอาหารไทย อาหารจานด่วน ผัดทอด ยำเมนูเส้น ซุปสลัด สเต็ก อะไรเงี้ย มีหมดเลย เนี่ย ถ้าใครแบบว่าขี้เกียจออกไป เหมือนเรา พบกับเมนูพิเศษ อืม อ๋อ แบบว่าเป็นแบบบุฟเฟ่หกร้อยบาท ณ ห้องอาหารไหมมัดหมี่ มีแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบตารางข้อมูลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ นี่มีอันนี้ด้วย สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรม Center Point ยี่สิบเอ็ด Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นอาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่หกโมงถึงสิบโมงครึ่ง อ๋อ ถ้าห้องประชุมก็มีชั้นสี่ ฟิตเนสอยู่ชั้นเจ็ดสระว่ายน้ำชั้นเจ็ด อ่า kids club ชั้นเจ็ด อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูแบบสระว่ายน้ำกันไหม เนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีแบบว่าทีวีเนี่ยทีวีจอใหญ่มาก ทีวี ทิชชู่อันนี้แบบคีย์การ์ดของเรา เนี่ยด้านนี้ก็มีปลั๊กไฟด้วยนะ อืม นี่เห็นนะ ก็เสียบ ก็เสียบโคมไฟไปเลย นี่ <laughs> เสียบโคมไฟไปเลย อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบห้อง connect connect นะ connecting แบบ สามารถที่จะไปห้อง อีกห้องหนึ่งได้อะไรเงี้ย ก็คือแล้วก็ นี่อันด้านนี้ก็จะมีแบบโซฟงโซฟาให้เรานั่งพักผ่อน เนี่ยนั่งทำงานนั่งดูทีวีอะไรอย่างงี้ได้นะครับ โทรศัพท์ ด้านนี้ก็มีที่ชาร์จมี ยู เอส บี อ๋อ อันนี้เป็นไฟ เนี่ยเป็นปลั๊กไฟต่างๆแบบเยอะมากสวิตช์ไฟ ที่นอนเตียงนอนของเรา โอ้ นั่นน่าพักผ่อนมาก แล้วก็ ปลั๊กไฟ อ๋อ อันนี้ก็เป็นไฟแบบอย่างนี้ นี่ปลั๊กไฟ เดี๋ยว ดูบรรยากาศในห้องก็ประมาณนี้เนี่ยเห็นนะ แล้วก็มีวิว แล้วก็ต้องเปิด โอ้ย เป็นวิวบิ๊กซีทุกคน เดี๋ยวเปิดไป วิวบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นู่นเห็นวิวแบบ เดี๋ยวเราต้องมาดูวิวกลางคืนกันอีกทีหนึ่งนะว่าแบบวิวกลางคืนจะสวยหรือเปล่า น่าจะสวยนะ ไปฝั่งด้านนี้ก็จะไปเซ็นทรัลนะ ตรงนี้เราอยู่เดอะมอลล์ เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ Terminal Twenty One นั่งรถไป เซ็นทรัลอยู่ตรงนู้นไกลๆตรงนู้นนะ เห็นอยู่ ดูวิว <laughs> วิวโคราชนะครับ มีวัดมีอะไรเต็มเลย ตรงนี้แบบในอำเภอใน ใน อำเภอเมืองโคราชนะครับพอออกไปนอกๆเห็นไหมก็จะมีแบบเป็นป่าเป็นเขาอะไรละ ก็เป็นต่างอำเภอ เฮ้ยเราปิดไฟตรงนี้ดีกว่า <laughs> หันหันมาทีไรเราก็นึกว่าใครตลอดเลยนี่ สวยมาก ห้องพัก ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมเน็ตๆต่างๆก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับหนึ่งคืนนี่ กระจกบานใหญ่ เวลาที่เราจะทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นแบบแอร์นะตั้งไว้ที่อยู่ประมาณยี่สิบห้าองศานะครับ ไฟห้องน้ำโอ้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน โอ้ก่อนอื่นเราก็จะพามาดูตรงนี้ก่อน อ่างอาบเอ้ยอ่างล้างหน้ามีไดร์เป่าผมให้นะเนี่ย ไดร์เป่าส่วนมากโรงแรมแบบ ใหญ่ๆเขาก็จะมีไดร์เป่าผมกันอยู่แล้วเนาะ มี แก้ว อันนี้น้ำร้อนน้ำเย็นสบู่นะครับสบู่ล้างมือนะ hand soap ก็จะมีเป็น cotton bud หมวกอาบน้ำอันนี้เป็นชุด อุ้ยมีแบบเป็นชุดอันนี้ด้วยอ่ะ อ่าโกน แล้วก็มีแบบ แปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรเงี้ยนะ ผ้าอันนี้ก็จะเป็นกระจก กระจกไว้แบบบีบสงบีบสิวอะไรเงี้ยเนาะ เออได้อยู่ กระจกก็ บานใหญ่มาก อ๋อ บรรยากาศดีอ่ะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแบบผ้าขนหนูนี่ด้านนี้ มีเพิ่มเติมเอาพามาดูมีโซนอาบน้ำ อันนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะแต่ว่าจะเป็นแบบโซนก็คือนั่งอาบน้ำได้นะมีที่จับสำหรับคนที่สูงอายุอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะนั่งอาบแล้วก็สามารถที่จะจับราวตรงนี้พยุงขึ้นมาได้ นี่มีที่อาบน้ำแบบนี้ชอบมันเหมือนบรรยากาศเหมือนฝนตกอะไรเงี้ยนะ ห้องน้ำสวยดี นี่คือ โถส้วมนะครับหรือว่าชักโครกของเรานั่นเองอันนี้ก็จะมีเป็นแบบ นี่ มีเป็นสต็อปนะมีแบบว่าน้ำต่างๆ <laughs> อันนี้คือปล่อยออกมาฟืดไอ้เป่าแห้ง <laughs> อันนี้ก็จะแบบเยอะแยะเลยเนี่ยชักโครกแบบนี้จะอยู่ที่ Terminal Twenty-One นะครับ สามารถปิดตรงนี้ได้ นี่ ถ้าใครแบบยังไม่เคยไป Terminal นะก็ลองไปดูได้ Terminal เขาใช้กันแบบนี้แหละ นี่ก็เออห้องน้ำสวยมากชอบบรรยากาศคือเป็นส่วนมากจะเป็นคน เอ่อชอบอยู่กับห้องน้ำ <laughs> อยู่ในห้องน้ำได้เป็นชั่วโมงเลยนะถ้าห้องน้ำสวยนี่ก็น่าจะอยู่กันนานเลยนะในห้องน้ำดูบรรยากาศแบบสวยมากทุกคนวิววิวดีมากเราได้วิวแบบ เห็นวิวเมืองนครราชสีมาด้วย ตอนนี้เราลงมาชั้นสี่แล้วนะครับก็จะเป็นแบบ Center Point Volume มี Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชเอ๊ะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอ่ะห้องประชุมอ๋อด้านด้านนี้จะเป็นห้องประชุมนะครับ อ๋อทุกคนเนี่ยถ้าเราลงมาชั้นสี่นะมันจะมีป้ายอยู่เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนด้านบนเลยว่าเป็น เซ็นเตอร์พอยท์ นะครับก็จะออกมาที่ terminal เนี่ยเห็นนะ <laughs> อ๋อมันติด นี่ติดกับเอ่อชั้นสี่เลยแล้วก็เดินมาได้เนี่ย อ๋ออยู่โซนที่เป็น เอ่อเหมือนม้าหมุนอะไรเงี้ยเนาะอยู่ชั้นสี่แต่ว่าเราจะไปดูไอ้สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราไปใหม่เนี่ยถ้าตรงนี้ เดินมาชั้นสี่แล้วก็เดินมาเข้าตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเดินอ๋อแต่ว่าเช็คอินเราก็ต้องเข้าด้านหน้าอยู่ดีเนาะ ตอนขามา อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ห้องประชุม อืม ชั้นหนึ่งชั้นสองจะเป็น ห้องประชุม ไหน เอ้า แล้วเรา เดี๋ยวก่อน <laughs> เราก็จะ งงๆนิดนึงซันฟานอ๋ออันนี้เป็นห้องประชุม เนี่ย โอ้โห นู่น เซ็นเตอร์พอยต์บอลลูม อันนี้เป็น hall โอ้ ทางเข้า hall หนึ่ง โอ้ อลังการมาก รู้สึกยอด ทุกคนเรารู้แล้วนี่ อยู่ตรงนี้เลยร้านอาหาร kids room swimming pool fitness room อยู่ชั้น F นะครับ ชั้น G จะเป็นแบบว่า ที่จอดรถไปเดี๋ยวเรากำลังไปชั้น F กัน <laughs> ไปใหม่เราอ่านแล้วก็จำได้แต่ว่ามันอยู่ชั้นสี่สรุปไม่ใช่นะชั้นสี่คือเป็น ห้องประชุมนี่ชั้น F เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น F เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอ๋อเนี่ยเขามีแบบเป็น kids zone แบบนี้ อ๋ออันนี้เป็นห้องอาหาร อ๋อห้องอาหารใหม่มัดมีอยู่ด้านในถ้าใครจองแบบมีอาหารก็มาที่ชั้น F เลยครับแล้วก็เลี้ยวขวาเป็นห้องอาหารอันนี้เป็นโซนเด็ก อันนี้เป็น อ๋อทุกคนเราเจอแล้วสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำจะอยู่ หลังเนี่ยห้องอาหารมัดมีนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราออกมาเสร็จปุ๊บเราเดินเลี้ยวขวามาเลยด้านในสุดนะครับ นะหุ้ยห้องอาหารเขาก็ดีอยู่นะหรือว่าเราจะไปซื้ออาหารเช้ากินดีนะ <laughs> กลัวไม่ทันน่ะ ไปเดี๋ยวออกไปด้านนี้ดูตรงนี้ก่อนเนาะเปิดตั้งแต่ หกโมงถึงสองทุ่ม นะฟิตเนสแล้วก็ swimming นี่บรรยากาศนะครับก็ หุ้ยเนี่ยเขาจะแบบ หุ้ยฟ้าสวยมาก ฝนวันนี้ฝนตกนิดนิดนึงนะไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กันนะครับ สวยมากมีฟิตเนสด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้เอามา ไม่ได้เอาน้ำมานี่เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ โอ้ ออกกำลังกายได้ อุ้ยวิวสวยมากเนี่ยนะ อู้ วิวดีวิวดี ด้านในมีฟิตเนสด้วยนะครับ สามารถที่จะมาวิ่งออกกำลังกายมาเอ่ออะไรต่างๆได้ เนี่ยห้องอาหาร ตรงนั้นคือที่เราเคยพาขึ้นไปด้านบนนะ หอคอย สกายเด็ก ของ terminal ห้องอาหาร ห้องอาหารแบบ เฮ้ยหรือว่าเราจะซื้ออาหารเช้ากินดีนะทุกคนสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าอุ้ยเสียดายอ่ะ เราจองแบบไม่มื้ออาหารเช้ามาแต่ว่า เจ็ดโมงทันหรือเปล่านะ น่าจะทันนะ <laughs> สรุปก็ แต่ก็อยากกินอยู่ ไม่รู้ว่าอาหารเขาจะโอเคหรือเปล่าตอนเช้าอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูรีวิวกันนะ ไปดูรีวิวก่อนรีวิว เผื่ออาหารแบบ อาหารดีเราก็จะได้ กินเป็นบุฟเฟ่ต์ถ้าอาหารไม่โอเราก็จะไม่ได้กินไป เดี๋ยวเดินไปดีนี่ อู้ หุยนะ แบบบรรยากาศดีนะอุ้ยเนี่ย ตอนนี้ซันลงมาชั้น G นะครับ มันจะมีชั้น G กับชั้น L นะ ชั้น L คือล็อบบี้ ชั้น G ก็จะเป็นเนี่ยชั้นที่เรากำลังลงมา เนี่ยสามารถเดินมาฝั่งด้านนี้ได้ เราจะ อยากไปดูหนัง <laughs> แต่ว่าดูคนเดียว นี่ชั้นล็อบบี้มานั่งแบบทำงานใสๆ ตอนนี้หิ้วหิ้วโน้ตบุ๊กมาด้วยเนี่ย ถือโน้ตบุ๊กมา แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหน นี่ตรงนี้ก็มีที่นั่งแบบ พักผ่อนชิลๆเลย อ๋อ อู้เนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น โรงแรมที่เราพักนะ โรงแรม เซ็นเตอร์พอยท์ เอ่อ terminal อ๋อ ไปเดี๋ยว ลองเดินดูด้านบนกันดีกว่านะว่าเราจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ๋อ อู้ <laughs> ก็ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดสินใจก่อนนะพรุ่งนี้รู้สึกว่าอาหารอาหารก็ไม่ได้แพงนะอาหารเช้าเขาจะตกอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทเราจองห้องมาแล้วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บวกบวกใช่ไหม สองร้อย สามร้อย ก็ <laughs> ถ้าคืนนี้ก็ตกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อุ๊ยแต่ว่าเสียดายไม่ได้เอา อันนี้มาอุ้ยนี่ไง เข้าด้านหน้าข้างข้างนี้ก็ได้ เสียดายที่เราไม่ได้เอา เอ่อ ชุดว่ายน้ำ ชุดแต่ว่าชุดออกกำลังกายมีมานะแต่ว่าเขาจะปิดแล้วอะ พรุ่งนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปออกกำลังกายเหรอ ไม่ได้ กินอะไรดีอะ ชั้นบนมันน่าจะคนเยอะแน่เลย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นบนก่อน โอ้ terminal ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ อันนี้เป็นวิวบนห้องพักนะครับทุกคน นี่ถนนมิตรภาพนะ ก็ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นแบบ เอ่อขนส่งนะครับ เนี่ย สวยมาก เมืองโคราชตอนกลางคืนนะครับ ดูบรรยากาศอ่ะ อันนี้บิ๊กซี สวยดีเนาะ นี่ก็ บรรยากาศแบบวิวที่พักในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ พักผ่อน นิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ซันพักอยู่ที่ชั้น สิบเจ็ด นะ มันก็จะมีปัญหาเรื่อง Wi-Fi นิดนึง ชั้น ถ้าอยู่ชั้นล็อบบี้อะไรเงี้ย Wi-Fi เร็วนะทุกคน แต่ว่าพอเราขึ้นมาลองใช้ Wi-Fi ชั้นบนสูงๆอย่างเงี้ย ชั้น สิบเจ็ด อย่างเงี้ย เอ่อ มันก็ใช้ได้นิดหน่อยอ่ะ อาจจะปรับดู YouTube ดูวิดีโออะไรได้บ้างนิดหน่อย แต่ว่า เอ่อ ก็จะ ไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็สัญญาณมือถือก็ มีนิดหน่อย แต่มันช้ากว่าเดิมนะครับ ต้องอยู่แบบชั้นล่างๆหน่อย มันก็จะสัญญาณดีกว่านะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า คือตอนนี้ที่จองมาก็ไม่ได้จองอาหารเช้ามา แต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะตื่นทันหรือเปล่า ถ้าตื่นทันนะครับ ก็อาจจะลงไปกินข้าว จ่ายเพิ่มต่างหาก แต่ว่าถ้าไม่ทันก็อาจจะจบคลิป สำหรับ ที่พักประมาณเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ตื่นเช้าเรียบร้อยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอิน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ ไปที่กรุงเทพมหานครประมาณ สิบโมง แล้วตอนนี้ แปดโมงกว่าแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะไม่ได้ไปกินข้าวเช้านะ เพราะว่าตื่นมาก็ยังไม่หิวเลย แล้วก็ ส่วนมากไปโรงแรมเราก็จะไม่ค่อยกินข้าวเช้าเท่าไหร่ อันนี้ก็ บรรยากาศแบบ ถนนมิตรภาพนะครับ กรุงเทพไปจังหวัดนครราชสีมา เจอกันในคลิปหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ